ผมออกไปเบอร์ดี้หลุมหนึ่งก็อยู่ในรูปเกมที่ดี แล้วก็ตีให้ตัวเองมีโอกาสพัตต์เบอร์ดี้ตลอดเลย
อืม
แล้วก็ไปผิดพลาดที่หลุม 14 ผมว่าพอ 3 พัตต์ พาร์ 3เนี่ย ทำให้พยายามเร่งเกมหาเบอร์ดี้แรก
อืม
ผมค่อนข้างผิดหวังตั้งแต่หลุม 16 17 18 นะ 3 หลุมสุดท้ายเนี่ยเป็นหลุมที่มีโอกาสทำเบอร์ดี้หลุม 16 ผมได้ดีมากอยู่หน้ากรีนชิปไปพัตต์ไม่ลงหลุม 17 ตีไปเกือบ on แล้วก็ชิปไปพัตต์ไม่ลง หลุม 18 ก็เช่นเดียวกันได้อาจจะไม่ได้ดีมาก lay up มาแล้วก็ตีมาเหลือแค่ประมาณ driver กว่าๆทางขึ้นด้วย แล้วอาร์มก็ เหมือนว่าเรารู้ตัวเองว่าเราต้องการเบอร์ดี้ด่วน
อืม
แล้วมันทำให้ มันไม่ flow ในเกม
อืม
เพราะว่าหลุม 18 ไม่ลงเรารู้แล้วว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่วันที่ลื่นของเรา พยายามจะ concentrate ใหม่เริ่มเริ่มใหม่
อืม
แล้วก็ปรับความคิดใหม่ ผมว่าเบอร์ดี้ที่หลุมรอบหลังเบอร์ดี้ที่หลุมหนึ่งก็คือหลุม
อืม
10 ของวันนี้ครับทำให้
อืม
กลับสู่เกมได้
อืม2 วันเราโอเคกับตัวเองขนาดไหน
จริงๆ ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นนี่อาร์มบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่ได้อยู่ในช่วงที่คิดว่าดีที่สุด ยังไม่ถึงกับ A เกม
อืม
อาร์มว่าอาร์มยังทิ้งอีกหลายแต้มอยู่ในสนาม 2 วันแรกอาร์มสามารถทำได้อีก 2-3 แต้มเท่าที่เรามอง
อืม
ศักยภาพตัวเองที่เราเคยทำได้ แต่ว่าก็ต้องรู้ว่าเราเหมือนเล่นไพ่ในมือว่าเราไม่สมบูรณ์100%ก็พยายามเล่นให้ฉลาดมากขึ้น เล่นให้รัดกุมมากขึ้น ลูกไหนที่ไม่น่าเสี่ยงก็ไม่เสี่ยง แต่ว่า อย่างที่บอกว่าเราพยายาม ผมว่าโปรทุกคนก็พยายามจะเทียบตัวเองกับตอนที่สูงที่สุด ฟอร์มดีที่สุดเนี่ยเราคิดว่าเรา
อืม
ยังห่างกับตอนนั้น แต่ว่าถือว่าเดินถูกทางจากการทำ เรื่องสวิง เรื่อง mental เรื่องความคิดหลาย ๆ อย่างกับโค้ช
อืม เมื่อวานพูดเรื่องสภาพร่างกายผ่านไปครึ่งทางแล้วยังเป็นไง
เอาว่าอย่างเดียวที่น่าเป็นห่วงนะก็คือสภาพร่างกาย เพราะว่า ต้องบอกว่าที่2-3 ปีที่ผ่านมาอาร์มค่อนข้างเล่นกับ อาการบาดเจ็บเยอะ แล้วก็ยังไม่เคยเล่นกอล์ฟแบบสมบูรณ์ออกไปเล่นแบบไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วเดินลุยกับเขาเลยทั้ง3
อืม
ปีที่ผ่านมา ซึ่งรู้สึกว่าเราเป็นรองตั้งแต่ก่อนเล่นแล้ว แต่อย่างเดียวที่เราสู้ก็คือกำลังใจแล้วความมั่นใจที่เรายังสู้อยู่ ถึงตอนนี้ ก็ถือว่ารับได้ไม่ถึงขนาด แบบเหนื่อยแล้วก็มีอะไรที่เจ็บขึ้นมารบกวนรุนแรง แต่ก็มีเจ็บสะโพกอยู่ ก็ยังมีเทรนเนอร์แล้วก็มีphysio ที่นี่คอยดูแล ก็จะพยายามเตรียมร่างกายให้พร้อมใน2วันหลังครับ ขอบคุณครับ